ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHSHOP Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมนั่นเองครับ น้องๆคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า LOL Surprise ตอนนี้ออกมามากมายหลากหลายซีรีส์เลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์1ซีรีส์2ซีรีส์3ซีรีส์4แล้วก็จะมีออก Bicky Pet ออกบ้านออก Pop Store แล้วก็ออกพวกซีรีส์ glitter อย่าง Glitter Series นะครับ Glam Series แล้วก็ Bling Series โอ้โห ออกมามากมายหลายแบบเลย ซึ่งในแต่ละแบบนะครับเขาก็จะมีตัว rare ตัว popular ตัว ultra rare นะครับ รวมถึงตัวที่หายากๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะพี่จะพาน้องๆมาดู 10 อันดับ LOL Surprise ที่แพงที่สุดในโลก โดยพี่ไบค์นะครับจะอ้างอิงจากเว็บ eBay นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่เรียกได้ว่า international มากๆ ก็คือว่าคนเข้าไปซื้อของกันจากทั่วทุกมุมของโลกเลยจะต้องเข้าไปที่เว็บนี้นะ โดยที่จะไม่อ้างอิงราคาในไทยนะ เพราะราคาในไทยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับแรกกันก่อนเลย อันดับแรกคือตัวนี้เลยครับ เป็นตัวที่น้องๆใฝ่ฝันกันมากๆเลยนะฮะ กับตัวที่อยู่ในซีรีส์3.2 อย่างตัวยูนิคอร์นนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นตัวที่น่ารักมากๆเลย แต่ตัวนี้เนี่ยเขามี 2 เวอร์ชันนะ จะมีเวอร์ชันเปลี่ยนสีได้ กับเวอร์ชันที่เปลี่ยนสีไม่ได้ ซึ่งเขาจะอยู่แยกคลังกัน นะ คือตัวเนี้ยเขาจะอยู่ในคลับที่เป็นคลับเดียวกับ Angel แล้วก็ตัวฟาโรนะฮะ ซึ่งน่ารักทั้ง 3 ตัวเลย ตัวยูนิคอร์นเนี่ยในไทยก็ คนที่แกะได้บางทีเขาก็เอามาขายกันประมาณ 1,200 1,300 นะฮะ แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยราคา 2,200 โห เรียกได้ว่าแพงเหมือนกันนะครับน้องๆ เพราะว่าซีรีส์3เนี่ยราคาก็อยู่แค่ประมาณ 795 บาท แต่ว่าใครที่แกะตัวนี้ได้เนี่ยบอกได้เลยว่าบางทีขายได้แพงกว่าบอลทองอีกนะครับเนี่ย อันดับ 9 Kitty Queen รุ่น Glam Glitter อันนี้เพแปลกใจมากๆเลยครับ เพราะว่ารุ่น Glam Glitter นะก็ยังไม่เป็นรุ่นที่เก่ามากนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ออกมาแล้วสวยมากๆ เพราะว่าเป็นการผสมสีระหว่างสีมุกกับ glitter นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะรีตัวซีรีส์2ตัวหายากมาอย่างตัว Kitty Queen กับ The Queen นะแต่ตัวที่หายากเนี่ยกลับเป็น Kitty Queen นะครับน้องๆ เพราะว่าน่ารักมากๆ แล้วก็เวอร์ชันแรกเขาก็หายากเหมือนกัน พอเวอร์ชัน2ออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวที่หลายๆ คนต้องการเลย รวมถึงในไทยเนี่ย ตัวรุ่นนี้เขาไม่เข้ามาขายในไทยด้วยทำให้ทั่วโลกนะฮะก็อาจจะชอบตัวนี้เหมือนกันนะฮะไม่ใช่เพียงแต่ในไทยแต่ว่าทั่วโลกก็ชอบตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วก็ชุดของเขาเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนไปด้วยนะฮะราคาเลยสนนอยู่ที่ 2,500 บาท ต่อมากับตัวอันดับที่ 8 นะฮะ เมื่อกี้เราผ่านซีรีส์ 3 ซีรีส์ Glam Glitter กลับมาที่ซีรีส์ 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับกับตัวบอลทองบอลทองในซีรีส์นี้นะฮะจะมีทั้งตัว glitter และไม่ glitter แต่ตัวนี้เป็นตัว glitter ครับ นั่นก็คือตัว Boss Queen ซึ่งพี่ไบค์มีอยู่ด้วยแหละนะฮะนี่ตัวนี้เลย Boss Queen นะฮะโอ้โหเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าสวยมากๆ ตัวนี้เนี่ยตอนเพแกะนะเขาพูดได้ด้วย นะฮะก็จะเป็นตัวที่มีผมนะครับสีน้ำตาลแล้วก็ตัวชุดเนี่ยเป็นสีทองนะเป็นแบบเหมือนเป็นบอสอะไรอย่างงี้นะครับนี่เห็นไหมเขาสวยมากๆสวยจริงๆสวยสมราคามากนะราคาสนนอยู่ที่ 2,800 บาทแต่ว่าที่มันแพงไปขนาดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ทางต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือว่าทางอเมริกานะครับมันสินค้าที่เป็นซีรีส์3เนี่ยมันอาจจะเหลือน้อยแล้วก็เขาอาจจะหาซื้อกันไม่ได้แล้วแต่ว่าที่ไทยเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยแล้วก็อยู่ใน 3.1 นะฮะตอนนี้ยังมีขายอยู่นะครับน้องๆ ต่อมาอันดับที่ 7 นะครับ น้องๆคงจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่า LL Series ที่หายากที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือซีรีส์2นั่นเองเพราะว่าเขาไม่มีการ ผลิตซ้ำนะครับแล้วก็วางขายอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าเคยมีที่ญี่ปุ่นที่ไปแกะใช่ไหมน่ะรีกลับมาแค่รอบนั้นรอบเดียวแล้วจากนั้นก็หายไปอีกเลยซึ่งจะมีตัวละครหนึ่งในซีรีส์ 2.1 นะฮะจะเป็นตัวที่หายากแล้วก็ราคาแพงที่สำคัญไม่ใช่บอลทองแต่หายากกว่าบอลทอง นั่นก็คือตัวนี้เลยนี่น้องฮอปส์นะฮะหรือว่าน้องกระต่ายนั่นเองซึ่งจะอยู่ในคลับ Party Club นะฮะซึ่งจะมีแบบเป็นตัวอลิสนะฮะอันนี้เป็นกระต่ายขาว White Rabbit ใช่ไหมมีราชินีแดงนะอย่าง Heartbreaker แล้วก็มีตัว Trouble Maker ที่เป็นแมวสีเขียวนั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะก็จะสนนราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหราคาสูงมากนะฮะตอนสมัยที่ในไทย หายากๆนะครับตัวนี้ก็ราคาเคยขึ้นไปถึงเกือบ 2,000 เหมือนกันนะครับกับน้องฮอปตัวนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็เป็นหูกระต่ายและชุดก็มีความน่ารักและที่สำคัญนะครับเป็นตัวแรกๆที่ชุดของเขานะจะมีความแบบเลื่อมๆมุกนะครับเห็นไหมจะไม่ใช่สีแบบสีขาวสีแดงธรรมดานะครับแต่ว่าที่ชุดเนี่ยจะมีมุกๆอยู่ด้วยก็เลยกลายเป็นตัวที่หลายๆคนนะครับอยากได้รวมถึงในคลับความเป็นอลิสอะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากจะได้เพราะว่าจริงๆในคลับเนี้ยเนี่ยคนเก็บครบทั้ง4ตัวเลยนะครับต่อมากับอันดับที่6นะฮะเมื่อกี้วนไปซีรีส์อื่นกลับมาซีรีส์3วนไปซีรีส์อื่นและตอนนี้ก็กลับมาที่ซีรีส์3อีกแล้วนะครับน้องๆอย่างที่รู้กันเลยว่าในซีรีส์นี้เนี่ยเขาจะมีตัวละครผู้ชายซึ่งออกมาใหม่และออกมาเป็นตัวแรกของซีรีส์3 wave 2พูดขนาดนี้แล้วน้องๆก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นตัวอะไรอ่ะเร็วพิมพ์มาก่อนเลยเป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร ถูกต้องพังบอยนั่นเองครับ ซึ่งเป็นตัวละครผู้ชายที่เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยโหยกระแสทั่วโลกเลยนะคะทุกคนตื่นเต้นมากกับการที่มี LOL ตัวผู้ชาย และที่สำคัญเขาอยู่ในบอลทอง และเปลี่ยนสีทั้งในน้ำอุ่นและในน้ำเย็น โอ้โหเป็นตัวละครที่ออกมาแล้ว บอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยตามหาตัวนี้เลยแต่ว่าเขาดันมีแค่ลังหนึ่งเนี่ยมีกล่องมีในหนึ่งลังเนี่ยมีแค่ลูกเดียวเท่านั้น และไม่ได้อยู่ทุกลังครับน้องๆ อย่างลังที่ไปแกะยกลังใช่ไหมก็ไม่ใช่นะครับโหเพียงเนี่ยไปตามหาจนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้น้องๆดูกันเลย เพราะว่ายังไม่ได้นะฮะราคาตอนนี้ก็ที่ต่างประเทศสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 3,200 บาท โอ้โหแพงมากๆเลยนะครับน้องๆ แต่ว่าในไทยเนี่ยจริงๆก็แพงเหมือนกันแต่อาจจะไม่แพงเท่านั้น พี่ไบค์เคยเห็นที่แพงที่สุดเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณเกือบ 2,000 นะครับโหเรียกได้ว่าใครที่ได้ไปเนี่ยคุ้มแล้วก็โชคดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเอาละครับน้องๆแล้วก็เข้าสู่ top 5 ของเรานะ ตัวแรกเลยอยู่ในซีรีส์อะไรนะลูกสีเขียวๆตัวสีออกทองทองอารุแมะนี่เลยครับน้องๆตัว Lux นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น้องๆหลายหลายคนชอบมาก อยู่ในซีรีส์2 wave 2นะครับนี่ จะเป็นตัวอะไรนะ เวลาคำใบ้ได้จะเป็นทอง 24K ใช่ไหมเวลาคนได้ปุ๊บคือกรี๊ดเลยเพราะว่าเป็นบอลทอง ปกติบอลทองเขาจะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ที่เป็นคำใบ้เขาจะเป็นรูป glitter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบทอง 24K ซึ่งคนที่ได้ปุ๊บจะรู้เลยว่าเฮ้ยฉันได้ตัวนี้แน่ๆอะไรอย่างงี้นะโอ้โหนี่น่ารักมากเลยกับตัวนี้อ่ะให้ดูให้ดูให้ดูนะครับนี่ซึ่งราคาที่ต่างประเทศเนี่ยสนนอยู่ที่ 4,500 บาท โอ้โหแพงเหมือนทองจริงๆเลยนะ แต่ไม่ใช่ทองจริงๆนะครับ เป็นของเล่นนะครับ ซึ่งเขาเคยออกมา re ครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่เป็นรุ่น repeat แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะสวยไม่เท่า wave 1 original นะครับ ตัว glitter ที่ทาที่ตาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วย แต่ว่าอันนี้ของพี่ไบร์ทนะเป็นแบบ original จริงๆ ตั้งแต่เพียงแกะซีรีส์ 2.2 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ซีรีส์ทั้ง 2.1 และ 2.2 ก็หายากเหมือนกัน ที่ญี่ปุ่นเนี่ยล่าสุดพี่ไปหมดเกลี้ยงเลยครับน้องคือมันหายากจริงๆนะครับนี่แต่ว่าตัวนี้ไม่มีที่ญี่ปุ่นเพราะที่ญี่ปุ่นจะเป็น 2.1 อันนี้เป็น 2.2 นะครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พี่ไบร์ทชอบมากๆเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะออกมาเป็นรุ่น Supreme Pet นะเป็นสัตว์เลี้ยงของตัว Lux นะฮะซึ่งไม่ต้องลุ้นนะฮะทุกคนเหมือนได้ reward นะเขาทำ reward มาให้เด็กๆ ก็คือใครอยากได้สัตว์เลี้ยงของ Lux เนี่ยซื้อตัว Supreme Pet เนี่ยได้ตัวสัตว์เลี้ยงของ Lux ทุกคนเลยครับตัวที่หายากตัวต่อไปคือตัวที่ 4 นะครับเป็นตัวจากซีรีส์1และเป็นตัวละครที่พี่ไบร์ทเนี่ยโปรดมากๆและอยากได้มากๆตอนที่รู้จักกับ LL ครั้งแรกเลย ก็คือตัวทาดา นี่เลยนะครับนี่ เขาชื่อว่า Crystal Queen นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่น่ารักมีสีชมพู glitter วิงวิงชุดดูมีความเป็น Princess มีความเป็นเจ้าหญิงมีมงกุฎนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยที่พี่ไบค์เนี่ยอยากได้มากๆ แล้วตอนที่เบคสะสมแรกๆเนี่ย ก็เป็นตัวที่หายากมากแล้วราคาที่ไทยนะครับ เคยแพงขึ้นไปถึงแบบ 4-5 พันเลยก็ว่าได้นี่ขนาดในไทยนะ ขนาดไม่ global นะครับ คือแพงมากๆเลย แต่ว่าพี่ไบค์นะครับก็ได้เข้าไปดูที่เว็บ eBay นะครับ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยก็จะสนนอยู่ที่ 4,800 บาท แต่ก็เป็นราคาที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็น original มันจะมีตัว original กับเป็น repeat นะครับนี่ original นะคะก็คือจะมีหัว ที่มีกลิ่นหอมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามี re ออกมาแล้วนะครับ ก็ราคากลับมาอยู่ที่ลูกละ 650 บาท หรือว่าแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านก็จะมีลดกันไปอะไรประมาณนี้ ใครที่อยากได้ตอนนี้นะต้องรีบสอยเลย เพราะว่าราคาเนี่ยดีงามนะฮะ ถ้าไปซื้อ original เนี่ยราคาแพงมากๆ 4,800 บาท oh my god ได้ตั้ง 6 ลูกเลยนะ <laughs> ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้นะพี่ก็ได้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะ ก็ดีใจมากๆเลย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน list แรก ๆ เลยที่ไว้เก็บนะครับ นี่กับ Crystal Queen อันดับที่ 3 นะครับ กับซีรีส์ 2.1 ตัวอะไรนะ มีหางนางเงือกให้ถ่ายให้ถ่าย ถูกต้องกับตัวนี้เลยครับน้องๆตัว Splash Queen น่ารักมากๆเลยตัวนี้นะ เพราะว่า glitter เขาเนี่ยมีความสวยมาก พี่ใบนี่ชอบแล้วก็ปลื้มมากๆเลยนะครับ กับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น glitter แต่ว่าเวลาลงในน้ำเย็นเนี่ยเขาเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ โอ้โห คือสวยมากๆนะครับกับตัวนี้และราคาที่อเมริกานะฮะก็สนนอยู่ที่ 6,100 บาทนะครับ โอ้โห แพงยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ แต่พี่เคยเห็นในไทยราคาอยู่ประมาณ 4,500 เป็นราคาที่แพงที่สุดที่เวเคยเจอเลยนะ ตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์ 2.1 นะฮะ ซึ่งเขาจะอยู่แยกลังกับตัว Kitty Queen ใครที่แกะได้ลัง Kitty Queen ก็จะไม่ได้ Splash Queen ส่วนใครที่แกะได้ลัง Splash Queen ก็จะไม่ได้ Kitty Queen ซึ่งพี่ไบร์ทนะฮะ ตอนพี่แกะ 2.1 ยกลังพี่ไบร์ทได้ Splash Queen นะ แต่ไม่ได้ Kitty Queen แล้วตัวที่แพงอันดับที่ 2 ของโลกใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวจากซีรีส์1คุณแม็กคุณแม็กเป็นตัวที่อะไรนะสีดำสีทอง สีดำสีทองสลับกันนึกออกไหมครับน้องๆถูกต้องตัวนี้เลย Queen Bee นะครับ Queen Bee ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น Ultra Rare ที่อยู่ในซีรีส์หนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนเป็นกล่อง original เนี่ยเขาก็จะอยู่แยกลังกันระหว่าง Crystal Queen กับตัว Queen Bee นะครับเขาจะอยู่แยกลังกันมาตอนแรก แล้วก็จะมีรุ่น Repeat Repeat เนี่ยเขาก็จะกลับมาอยู่กล่องเดียวกันและก็คือกล่องที่มี Crystal Queen จะมี Queen Bee แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Glitter Queen กับตัว Cosmic Queen นะโอ๊ยพูดไปพูดมางงมากๆเลยนะออกมามากมายหลายแบบมากเลย แต่ตัว Queen Bee เนี่ยก็จะเป็นตัว rare ตัวแรกเลยที่เขาโปรโมทออกมานะครับเพราะว่าคือคนต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบตัวผิวสีเนาะซึ่งตัวนี้จะเป็นบอลทองซึ่งเป็นผิวสีแล้วก็ผมเนี่ยก็จะเป็นสีแบบสีทองอย่างเงี้ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า Queen Bee ซึ่งมันจะไปพ้องกับ Queen Bee ก็คือ Beyonce นั่นเองนะฮะเหมือนตัวนี้จะเป็น Beyonce อะไรประมาณนี้นะนี่ไงให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนะครับจะเป็นผมหน้าม้านะครับแล้วก็มี glitter สีทองนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยราคาเขาก็สนนอยู่ที่ 6,100 บาทเหมือนกันนะฮะก็เท่ากับอันดับ 3 เลยแต่ว่า ถ้าเทียบกับความหายากแล้วนะครับก็ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกเลยที่หายากที่สุดในโลกณตอนที่มันออกซีรีส์หนึ่งนะแต่ว่าพอมีซีรีส์2 3 4นะฮะก็จะมีตัวหายากอาจจะมีตัวหายากกว่าอะไรประมาณนี้แต่เช่นเดียวกับ Crystal Queen นะครับก็คือตอนนี้เขา re ออกมาแล้วนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ไปลุ้นในซีรีส์หนึ่งที่เป็นรุ่น re-release แล้วกัน <laughs> มัน re หลาย re มากนะฮะก็ไปลุ้นได้นะครับตอนนี้ก็ยังมีให้ลุ้นอยู่ตัวนี้เนี่ยราคาแค่500-600ประมาณนี้เนาะแล้วมาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะฮะเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์หนึ่งไม่ได้อยู่ในซีรีส์3ไม่ได้อยู่ในซีรีส์4แต่อยู่ในซีรีส์2ซึ่งพี่ไบค์ไปได้ที่ญี่ปุ่นมาด้วยนะฮะซีรีส์อะไรนะถูกต้องซีรีส์ 2.1 ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยคล้ายๆ Ariana Grande Something about you อะไรอะไรอะไรถูกต้องนี่เลย Crystal Queen เอ้ย Kitty Queen อ๋อพี่ใบนี่มึนแล้วนะฮะนี่ Kitty Queen เลยนะครับน้องๆบอกก่อนเลยว่าราคาสนนอยู่ที่ 6,400 บาทคือจะบอกว่าตอนที่หายากๆเนี่ยในไทยราคาก็ประมาณ 6,000 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้คำว่าตอนนี้ก็ยังหายากอยู่เพราะว่าซีรีส์ 2.1 ที่ญี่ปุ่นก็หมดไปแล้วและไม่สามารถหาได้อีกนะครับน้องๆโดยเฉพาะตัวที่หัวมีกลิ่นหอมเพราะว่าซีรีส์ 2.1 รุ่นแรกๆเลยเขาจะมีกลิ่นด้วยยิ่งหายากหนักเข้าไปในกลุ่มของฝรั่งนะครับโอ้โห แพงมากคือแพงแรงดีไม่มีตกเลยนะครับกับตัว Kitty Queen ตัวนี้นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแมวเนาะเพราะว่าคนเนี่ยเป็นทาสแมวกันเยอะแล้วก็เป็นสีชมพูแล้วก็มีสีเงินซึ่งสีเงินเนี่ยไม่ได้ลง glitter สีเงินปกติด้วยแต่จะเป็น glitter ที่เป็นเงินสีรุ้งๆนะฮะเห็นไหม ตัวนี้นะฮะพี่ไบร์ทได้มาจากน้องแอร์นะครับน้องแอร์ให้พี่ไบร์ทมาเป็นดีใจมากเก็บไว้อย่างดีเลยนะอย่างตัว Queen Bee นะฮะก็ได้มาจากน้องเบลคือแกะเองลุ้นเองนะไม่มีทางได้เลยนะฮะขนาดแกะยกลังยังไม่ได้เลยเนี่ยต้องให้น้องๆเอามาให้เอามาแลกกันอะไรอย่างงี้เนาะก็ขอขอบคุณน้องๆมาณที่นี้นะครับถ้าพูดถึงตัวที่แพงอีกตัวหนึ่งนะฮะแบบแพงตอนซื้อเลยไม่ใช่ว่าแพงเพราะว่าหายากเนี่ยน่าจะเป็นตัว Baby Next Door นะที่อยู่ในตัว LOL House นะเพราะว่าราคาเนี่ยถึง 12,900 บาทแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้คือต้องซื้อในนี้เท่านั้นจริงๆพวกที่ซื้อในนี้เท่านั้นเนี่ยก็จะมีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็น Big Surprise Bigger Surprise นะฮะ Pro Surprise อะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวพวกนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในเรทราคาที่ แพงพอๆกับพวกตัวที่หายากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมาพูดนะครับแต่ว่าตัวBaby Next Door เนี่ยคือเขาแพงจริงเพราะว่าเขาอยู่ในตัวบ้านตัวใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ร้าน Pony TH Shop นะก็มีโปรโมชั่นอยู่ไม่ใช่มีโปรโมชั่นแค่ตัว LOL House นะฮะแต่ว่ายังมีโปรโมชั่นของซีรีส์2ซีรีส์ซีรีส์1ซีรีส์3ซีรีส์4ซีรีส์ Glitter Glam Glitter Bling Series นะฮะรวมถึงพวกซีรีส์อื่นๆอีกมากมายใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony TH Shop ได้เลยนะครับน้องๆเอาเป็นว่านะฮะตอนนี้ก็มีทั้ง10อันดับที่เป็นตัวที่หายากแล้วก็ราคาแพงมากๆเลยน้องๆมีตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างเลยใครที่มีครบนี่ถือว่าเจ๋งจริงๆแต่พี่ไบค์เชื่อว่าคนที่มีครบเนี่ยไม่ใช่แค่น้องๆสะสมแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนที่สะสมด้วยอย่างแน่นอนเพราะว่ามันหายากมากๆในตอนที่แบบเขาเพิ่งออกอะไรเงี้ยแสดงว่าแกะมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยเพราะถ้ามาตามซื้อตอนนี้คือแพงขนาดในไทยราคาอาจจะไม่แพงแบบ 4-5 พันแต่ก็แพงในระดับที่ 2,000 3,000 ก็ยังมีอยู่นะครับ ไหนดูซิโอ้โห มีคนมีจริงๆด้วยนะครับน้องๆเอาเป็นว่านะใน10อันดับนี้น้องๆคนที่ไม่มีไม่เป็นไรแต่ชอบตัวไหนมากที่สุดใน10ตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้านล่างด้วยนะฮะใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของพี่ไบค์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย